ผมชื่อเด็กชายสุภกิจวังษา ชื่อเล่นชื่อน้องโชกุนครับ อายุ8 ขวบครับ แม่ค้าออนไลน์หรือว่า เรียนออนไลน์อะไรแบบนี้มั้ง คิดว่าคล้ายๆแบบนั้นเหรอครับ อยากเป็นช่างภาพครับ อยากถ่ายรูป เพราะว่าพ่อผมเป็นช่างภาพครับ ผมเห็นคนที่ถ่ายรูปกับพ่อด้วย มีความสุขมากเลยครับ
เคยขอยืมกล้องของคุณพ่อมาถ่ายรูปเล่นไหมครับ
ไม่เคยครับ แต่ว่าโตขึ้นหนูจะซื้อกล้องมาหัดถ่ายครับ ถ่ายรูปให้คนอื่นครับ แล้วก็รับเงินด้วย อยากเอาไปเติมเกม แล้วก็อยากมีเงินเลี้ยงดูตัวเองด้วยครับ เวลาพ่อแม่โตไปก็จะได้เลี้ยงดูพ่อแม่ครับ มีกล้องถ่ายรูปที่วางกล้อง คิดว่าต้องมีอย่างอื่นด้วยครับ แต่อุปกรณ์พวกนั้นหนูยังไม่รู้จักครับ รู้จักครับ เป็นฉากเขียวฟ้าแดงเหลืองอะไรแบบนี้ค่ะ เวลาถ่ายก็จะมีฉากเอาไว้รองครับ แต่ภาพด้านหลังมันไม่สวยก็เลยจะมีฉากเอาไว้รอง อยากลองครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปเป็นตากล้องกัน1วันดีไหมครับ
ดีครับ เย้
ไปกันเลย
พร้อมแล้วครับ
ลุกขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ไอจะให้น้องโชว์ได้ลองเป็นตากล้อง1วันนะครับตัวนี้คืออะไรให้ทาย
ว้าว ที่อบขนมปังหรือเปล่าครับ
ตัวนี้นะครับน้องโชว์คือกล่องไฟถ่ายรูปให้เราเนี่ยถ่ายรูปได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยไหม
เริ่มเลย
ในกล้องเราสว่างไหม
ไม่ค่อยสว่างเลยครับ
เดี๋ยวตรงเนี้ยเราเอาง่ายๆก่อนเนี่ยเราก็ปรับค่า ISO ก่อนก็ได้นะให้เพิ่มขึ้น ลองเลือกมุมถ่ายดูไหม ถ้าพร้อมแล้วเรากดถ่ายได้เลยครับ
เอา
เอ้าน้องโชว์ถ่ายวิดีโอกดผิดปุ่มนะ จริงๆต้องกดปุ่มนี้นะโอเค กดลงไปลึกๆเมื่อกี้ได้แล้วรูปหนึ่งนะถ่ายอีกรูปหนึ่งไหมครับ
ท่านี้ โอ้ ได้แล้ว
น้องโชว์ถือกล้องนานอย่างเงี้ยเมื่อยไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ไอเนี่ยเตรียมขาตั้งกล้องให้น้องโชว์แล้วนะ ยกกล้องขึ้นมาครับ ไม่ใช่อย่างนั้นครับยกที่คอ ให้ได้ความสูงตามที่เราต้องการเลย
ได้แล้วครับ ทำไมหนูมองไม่เห็นน่ะ
กล้องนี้ไม่ต้องใช้แบบว่าส่องดูนะฮะ
อันนี้คืออะไรอะครับ เหมือนเก้าอี้เลย
อันนี้คือโต๊ะถ่ายรูปครับ น้องโชว์ลองกางแล้วก็มาวางไว้บนโต๊ะดูนะครับ
พอ
โอเคปล่อยได้เลยครับ
หนีบไว้ไป โอ้ไม่นะ
เราลองเอาวัตถุมาวางดูครับน้องโชว์อยากถ่ายอะไรครับ
เทพีแล้วกัน
เทพีแล้วกันเนาะ
ดูแปลกตาหน่อย
เขาสว่างพอที่จะทำให้เราถ่ายรูปได้หรือยังนะ
คิดว่าน่าจะ ต้องสว่างกว่านี้นะครับ10,000ไปเลย
10,000ไปเลยเนาะ เราลองถ่ายดูครับ รูปภาพเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่เราสามารถทำให้ภาพถ่ายเนี่ยสวยกว่านั้นได้ครับ
อ๋อ
ด้วยกับการจัดแสงไฟ
แล้วจัดแสงยังไงเหรอครับ
การจัดแสงไฟ 3 จุดนะ
โห
key light ก็คือแสงหลัก ไฟตัวแรก fill light ก็คือไฟตัวที่2
ตัวที่สองเพื่อลบเงา
ลบเงา rim light จะอยู่ตรงนี้
มาแล้ว
อยู่ที่ด้านหลัง rim light เนี่ยจะทำให้ตัวแบบเนี่ยแยกออกมาจากฉากหลัง ทำให้รูปภาพเนี่ยมีมิติมากขึ้น น้องโชคิดว่าต่างกันยังไงครับ
อ๋อตรงนี้มันมีรอยดำอยู่ มันเป็นเงาอะครับ
ครับ
แต่พอเข้ามาเนี้ยแล้วมันไม่มีนะครับ
แล้วพี่ไอจะลองเปิดรูปเทียบกันนะ คือรูปนี้อ่ะน้องโชคิดว่าเป็นไงต่างกันไหม กับรูปที่เราจัดไฟแล้ว
ต่างกันสุดขั้วหน้าเลยครับ
ต่างกันสุดขั้วหน้าเลยใช่ไหม จำชื่อได้ไหมว่าที่พี่จัดไฟ3จุดแบบเนี้ยเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษ
ลืม
ตัวแรกเรียกว่า key light ตัวนี้เรียกว่า
ฟิวไลท์
แล้วก็อะไรข้างหลังเรียกว่าอะไร rim
ริมไลท์
โอเค ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่า three point lighting เป็นยังไงบ้างกับอาชีพในฝันของเราอยากเป็นช่างภาพเนี่ย
รู้สึกว่ามันก็สนุกดีครับ
ทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นไหมว่าต้องทำอะไรบ้าง
ครับ แล้วก็ได้ความรู้ด้วยครับ
พี่ไอก็ขอให้หนูอ่ะก็ตั้งใจเนาะแล้วก็ได้เป็นอะไรตามที่เราอยากเป็นนะครับ ในอนาคตตอนที่เราโตขึ้นนะ
ครับ